Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าไดโนเสาร์นี่นะคะ ถือ นี่ล้อหมุนกลมๆใสๆแบบนี้เลย นี่เราแกะมาจากกล่องตรงนี้นะคะ นี่เลย ตัวที่เราซื้อมาเป็นตัวนี้นะคะทุกคน นี่เลย นี่มันหน้าตาเป็นแบบนี้เลย Dinosaur Century นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่า ข้างกล่องมันเขียนว่าใส่ถ่าน AA 3 ก้อน ปึ๊บ นี่เราใส่ไปแล้วนะคะ ว้าว เย้ย อ้าว ใส่ยังไงบ้างเอ่ย ว้าว นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่า ว้าว โอ้โห ยังไวเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวให้พี่กระต่ายไปวิ่งตามจะทันไหม อ้าว โอ้โห เจ้าหนีอะไรเอ่ย โอ้โห ยังไวเลยทุกคน มันจะตกแล้วนะ เงี้ยวเงี้ยวนี่ โอ้โห ติดจรวดมากเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ไดโนเสาร์ของเล่นชิ้นใหม่ของเราสุดน่ารัก เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย